ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการกู้คืนไฟล์นะครับ ที่เราได้ลบไปนะครับใน Microsoft Teams นะครับอ่าสมมติว่าในห้องของเรานะครับ เรามีไฟล์อยู่นะฮะทีนี้สมมติว่ามีคนมาลบนะครับ หรือว่าเราเผลอลบไปนะสมมติว่าเราใช้กันหลายคนใช่ไหมครับ เราใช้กันหลายคนทีนี้ ปรากฏว่าไฟล์มันหายไปเราก็หาไม่เจอนะครับ อาจจะมีคนลบไปนะครับเผลอลบไปก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะกู้คืนยังไงนะครับ ก่อนอื่นไฟล์นี้นะฮะผมก็จะลบไปก่อนนะครับ ผมก็จะลบไปก่อนเรากด delete ไปนะครับ ไฟล์ก็จะถูกลบไปนะครับ ทีนี้เราจะกู้คืนยังไงนะครับ เราไปตามหาที่ไหนนะครับ เราก็มาที่ สาม จุดตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ Open in SharePoint นะครับพอเรา Open in SharePoint เนี่ยนะครับ ตัว SharePoint ก็จะเด้งขึ้นมานะอัตโนมัติเลยนะครับอ่าคนที่มี Microsoft Teams ก็จะมี SharePoint อยู่ทุกคนนะครับ อัตโนมัติ ทีนี้เราก็มาหาดูนะครับ ว่าไฟล์ของเราเนี่ยอยู่ไหนนะครับ ให้เรามาที่ Recycle Bin นะฮะตรงนี้อ่าพอเรามาที่ Recycle Bin นะครับ เราก็จะเห็นทันทีนะตรงนี้ เป็นไฟล์นะครับที่ถูกลบไปนะครับ ก็จะบอกว่าใครมาลบนะครับ อาจจะเป็นเรามาลบหรือว่าเพื่อนในกลุ่มเรามาลบนะครับ ในห้องเรามาลบก็ได้นะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วก็ restore นะฮะอ่าทีนี้เราก็กลับมาดูนะครับ กลับมาดูที่ Microsoft Teams นะครับ เราอาจจะกดนะครับให้มัน Active สักนิดนึงนะฮะกดเข้ามาใหม่นะครับเราก็จะเจอไฟล์ของเราเนี่ยโดนกู้กลับมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะลองไปทำดูครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ